สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วกับไพ่ยิปซีอีสานทาง เอส บี แปดแปดแปด Channel เนาะจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับดวงรายสัปดาห์ชาวราศีมีน มาเช็คดวงรายสัปดาห์ชาวราศีมีนเนาะ ชาวราศีมีนคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน กรอบการทำนายสัปดาห์นี้ก็ สิบสี่ถึงยี่สิบ เมษายนเนาะจ้ะ เป็นกรอบคร่าวๆละบ่ต้องจริงจังหลายก็ได้แล้วก็เอ่อ เป็นการเปิดไพ่โดยรวมเนาะบ่แม่นดวงชะตาผู้ใดผู้หนึ่งเฮาอ่านไพ่เฮาอ่านในภาพรวมอาจจะบ่ได้ครอบคลุมชาวราศีมีนทุกคน ก็ขอให้เบิ่งเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเฮาบ่ต้องจริงจังมากเกินไป เอามาว่าการงานการเงินซะก่อน เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เอ่อการงานการเงินสัปดาห์นี้ชาวราศีมีน บางคนเนาะพี่น้องบางคนต้องใส่คำว่าเอ่อในเรื่องการงานอาจจะที่ผ่านมาต้องเรียกว่าเริ่มต้นขึ้นมาได้บ่ดนปานใดมีเด็กถือเหรียญขึ้นมาเด็กถือเหรียญเริ่มต้นบ่นานแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี การทำงานเฮา ที่ผ่านมาต้องต้องเรียกได้ว่าได้รับความซอยเหลือที่ดีมีความพออกพอใจเพื่อนที่ทำงานดีสมมุติว่าเฮ็ดธุรกิจกับหุ้นส่วนดีประมาณนี้ได้รับความซอยเหลือจากคนรอบข้างเพียงแต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นไพ่เด็กพี่น้องมันบ่งบอกถึงว่าอนาคตหรือความสำเร็จยังอยู่อีกไกล ยังอยู่อีกไกลมันบ่มาง่ายๆแล้วก็ ถ้าพูดถึงปัจจุบันเนาะสิบถ้วย ราชินีเหรียญที่ขึ้นมานี่มองว่าจะว่าไปแล้วตัวเฮาเองเฮาค่อนข้าง คาดหวังไว้ค่อนข้างสูง ราชินีเอ่อบ่แม่นราชินีถ้วยราชินีเหรียญราชินีเหรียญนี่ต้องใช้คำว่าตัวเฮาเองเฮาค่อนข้างที่จะแบบว่า ต้องการ ไปให้ถึงเป้าหมายของเฮาคือความเป็นราชินีเหรียญ ที่ผ่านมาเฮาเป็นไพ่เด็กเนาะบัดนี้เฮาต้องการเป็นไพ่ราชินีละเพราะว่าเฮาคิดว่าเฮาต้องการให้เฮามีความมั่นคงให้งานเฮาก้าวหน้าให้การเงินเฮาพัฒนาขึ้นไป จนแบบว่าถึงที่สุดประมาณนั้นละพี่น้องบ่ถึงที่สุดก็ให้ไปไกลมากที่สุดเท่าที่จะจะไปได้ แต่ที่นี่ต้องใส่คำว่ามันมีไพ่ ไพ่สิบถ้วยที่ขึ้นมานี่ ขึ้นมาเป็นใบแรกนี่บ่งบอกว่าบางที่ตัวเฮาเองเฮาอาจจะทุ่มเทยังบ่พอเด้อจ้ะไพ่สิบถ้วยเป็นไพ่ของครอบไพ่ของครอบครัวไพ่ของความสุขความสบายใจ แต่มันบ่แม่นไพ่ของการทุ่มเทการพยายามพี่น้องมันเป็นไพ่ของเอ่อเป็น คล้ายๆกับว่าเฮาเฮาสสบายเกินไปนะนึกออกบ่พี่น้องเฮาอาจจะมองทุกอย่างในแง่ดีเนาะคิดว่าอ่ะเฮ็ดส่ำนี้ก็พอแล้วคิดว่าเฮ็ดส่ำนี้ก็พอแล้วความสามารถส่ำนี้ก็พอแล้วประมาณนี้ มันมีไพ่ The Fool นำอะนะพี่น้อง มีไพ่ The Fool เนาะไพ่เอ่อหนึ่งไม้เท้าสี่เหรียญจั่งซี้หลายสิ่งหลายอย่างคล้ายๆกับว่าตัวเราเองเราเราสบายๆเกินไปอะนะ ความมุ่งมั่นบ่หลาย The Fool นี่บางทีเอ่อถามว่าความคิดดีบ่ดีเอ่อความคิดสร้างสรรค์เอ่อหลายสิ่งหลายอย่างนั่นดี มีแต่แนวดีๆ ไอเดียดี ความคาดหวังเต็มเปี่ยมเอ่อไม่กลัวอะไรการเริ่มต้นอิหยังใหม่ๆนี่โอเคเลย แต่ว่าเอ่ออาจจะสบายไปหน่อย หรือความทุ่มเทพยายามจะบ่หลาย แล้วก็เอ่อต้องใช้คำว่า คาดหวังว่ามันจะดี พี่น้องมันมีหนึ่งไม้เท้าขึ้นมานำเฮาคาดหวังว่าการเริ่มต้นเนี้ยจะพัฒนาไปในทางที่ดี แต่ที่นี่ถามว่าเอ่อณตอนนี้หรือเร็วๆนี้จะประสบความสำเร็จบ่ไพ่หกไม้เท้าที่ขึ้นมาเนาะมีไพ่ Judgment นำก็ระดับหนึ่งพี่น้อง ความสำเร็จระดับหนึ่งหกไม้เท้าบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าจะบ่สำเร็จเลย ความสำเร็จก็ระดับหนึ่งเป็นที่พออกพอใจ ถ้าสมมุติว่าเฮามีหุ้นส่วนหุ้นส่วนก็พอใจเอ่อถ้าสมมุติว่าเป็นกิจการครอบครัวครอบครัวคนในครอบครัวก็พอใจ คนรอบข้างเพื่อนร่วมงานอิหยังก็คือ โอเค ทุกคนเห็นว่านั่นล่ะประสบความสำเร็จ แต่ว่ามันยังบ่ที่สุดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือเอ่อมันจะช้ากว่าที่เฮาคาดคิดถ้าณตอนนี้ชาวราศีมีนแต่บ่ว่าเฮาเฮ็ดอิหยังไปก็ตามแต่เป็นไอเดียใหม่โครงการใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่อิหยังของเฮาก็ตามแต่ต้องบอกว่าเอ่อระยะเวลาที่เฮาคาดการณ์ไว้อาจจะบ่มาตามกำหนดเด้อผลของงานอาจจะบ่มาตามกำหนดแต่ถามว่ามาบ่ judgment ขึ้นมามันมาแน่ๆล่ะ เพียงแต่ว่าเอ่อเฮาต้องมีการจัดการเรื่องเวลาที่ดีไพ่หกไม้เท้าข้อเสียของไพ่ใบนี้คือบางทีเฮาเฮาสบายๆเกินไปนะเฮาบ่เข้มงวดเฮาบ่จัดแจงเรื่องเวลาให้มันแบบกระชับ หรือให้มันแบบว่าเอ่อบ่มีรอยโหว่นะพี่น้อง จัดการเวลาดีๆใช้คำนี้ก็แล้วกัน แล้วก็เอ่อมันก็จะมาได้ดีตามที่เฮาเฮ็ดเอ่อ judgment ขึ้นมาเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะมันเป็นไปตามที่เฮาเฮ็ด ถ้าเฮาเฮ็ดบ่ดีเฮาปล่อยปละละเลยเฮาบ่เข้มงวด ผลของมันก็เป็นตามนั้น มันจะบ่เกิน มันจะบ่เกินไปตามที่เฮาคิดดอกเอ่อห้าถ้วยที่ขึ้นมามองว่าเอ่อตัวเฮาเองมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจและชาวราศีมีนสัปดาห์นี้ต้องบอกว่ามันมีความเบื่อหน่ายในไพ่ใบนี้อาจจะเบื่อหน่ายหรือบ่พออกบ่พอใจกับสถานการณ์ เพราะว่าเฮารู้สึกว่าเอ่อบางทีเฮากำหนดว่าเอ่อโอเคล่ะงานงานจะเสร็จหรืองานจะสำเร็จเอ่อมื้อนี้นะ ประมาณนี้พอฮอดเวลามามันมันบ่เป็นไปตามเป้าเฮาจะรู้สึกว่าเฮาเฮ็ดผิดพลาดเฮารู้สึก เอ่อ เบื่อหน่ายผิดหวังเสียใจ รู้สึกว่า โอ๊ย มันคือเป็นจั่งซี้ประมาณนั้นนะ มันเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของเฮาเด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้น เอ่อ ถามว่าแก้ไขได้บ่ แก้ไขได้ก็แก้ไขที่อารมณ์ความรู้สึกเฮานั่นล่ะ อย่างที่บอกว่า เอ่อ ปัญหามันคือบางที่อย่าง อย่างสี่เหรียญนี่เนาะพี่น้อง สี่เหรียญถ้าพูดถึงในเรื่องของการงาน มันก็มีความมั่นคงระดับหนึ่งล่ะพี่น้อง มีความมั่นคงระดับหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ ความเอาจริงเอาจังของเฮาก็ ก็โอเคระดับหนึ่ง เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเฮาบ่ต้องไปเป็นห่วงอิหยังมันหลาย เพียงแต่ว่า เอ่อ เฮาอาจจะคาดหวังมากเกินไปก็เป็นไปได้ คาดหวังมากเกินไปว่ามันจะดี เอ่อ ด้วย ด้วยที่ว่าเป้าหมายเฮาเรียกได้ว่าเป้าหมายเฮาชัดเจนเด้อจ้ะเด้อชาวราศีมีน เป้าหมายเฮาชัดเจน เฮาต้องการไปถึงที่สุด แต่ที่นี่มันอาจจะ เอ่อ อย่างที่บอกล่ะว่าเฮา เฮาบ่ได้ เฮาบ่ได้พิถีพิถันมากเท่าใด เฮาปล่อยปละละเลยในหลายจุดหลายสิ่งหลายอย่าง อ่า ประมาณนี้ หรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวาร อันนี้ก็เป็นไปได้คือกันว่า เอ่อ เขาอาจจะบ่ได้ เอ่อ ให้ความพยายามเฮา เฮาก็หย่อน หย่อนการตรวจสอบอิหยัง อันนี้ก็เป็นไปได้คือกันเนาะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าเฮาบ่ค่อยพออกพอใจปานใด ก็เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกพี่น้องของเฮาเองเนาะ ชาวราศีมีน เอาละก็จะประมาณนี้พี่น้องประมาณนี้คร่าวๆอยู่ในกรอบสัปดาห์หนึ่งเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้ดูในระยะยาวเพราะฉะนั้นก็ เอ่อ พยายาม เอ่อ จัดระบบทุกสิ่งทุกอย่างให้มันกระชับแล้วก็เบิ่งให้รอบคอบทุกอย่างจัดการเรื่องเวลาดีๆเด้อจ้ะเด้อแล้วก็บ่ต้องไปคิดแบบว่าโอ้ยอันนี้เฮาผิดพลาดบ่จั่งซั้นจั่งซี้ เอ่อ มันเกิดขึ้นได้เฮาเฮ็ดจั่งใดมันก็จะได้จั่งซั้นเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเฮาพยายามเต็มที่ เอ่อ เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเต็มความสามารถแล้วผลที่มันเกิดอิหยังขึ้นมามันก็จะได้ตามนั้นล่ะเฮาบ่ต้องไปคิดหยังหลายช้าแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอาละ ความรักคนโสด ความรักคนโสดชาวราศีมีนเนาะจ้ะ ใส่ละ เอาละเป็นการเปิดไพ่โดยรวมเด้อจ้ะเด้อบ่แม่นดวงชะตาผู้ใดผู้หนึ่งเพราะเพราะฉะนั้น อย่าซีเรียสเด้ออาจจะบ่ได้ครอบคลุมทุกคน ชาวราศีมีน ราชินีไม้เท้าขึ้นมาเป็นใบแรกเลยนี่ เอ่อ เว้าก่อนเลยโฟกัสเรื่องการงานอัศวินไม้เท้านำเรื่องงานอยู่เต็มเต็มหัวใจ แต่ว่าต้องดูว่าความรักความสัมพันธ์จะจะมีอีหยังแบบว่าเข้ามาให้ชื่นใจหรือบ่ Judgment น่ะมีสองถ้วยขึ้นมานำ เอาละอย่างน้อยๆก็มีความชุ่มชื่นหัวใจอยู่เด้อจ้ะชุ่มชื่นหัวใจแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นชาวราศีมีนบ่ได้ซีเรียสเด้อจ้ะเด้อบ่ได้มาโฟกัสเรื่องนี้ สี่เหรียญ สิบเหรียญ เอ่อบอกได้เลยว่าเอ่อมีแนวโน้มว่าชาวราศีมีนเอ่อจะมีคนเข้ามาคุยอยู่เอ่อมีคนเข้ามาคุยอยู่แล้วก็เอ่อตอนนี้อาจจะได้คุยกันอยู่แหละ อาจจะได้คุยกันแล้วแล้วเขาคนที่เขามาอาจจะเฮารู้ล่ะว่าเขาอาจจะชอบเฮาเออหรือจั่งใดก็ตามแต่หรืออาจจะเป็นตัวเฮาเองนำเฮาก็รู้สึกว่าเฮารู้สึกดีๆนำแต่ว่าความสัมพันธ์ของสองคนเอ่อยังเป็นแค่การเริ่มต้น ยังบ่ได้ตกลงใจว่าจะคบกันเด้อจ้ะยังบ่ได้ตกลงใจแต่ว่าจะว่าไปแล้วมี judgment ขึ้นมานำ เฮาอาจจะเอ่อ ตัดสินใจเร็วๆนี้ล่ะเอออาจจะตัดสินใจเร็วๆนี้ล่ะแต่ว่าณตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเฮ็ดจั่งใดดีประมาณนี้เนาะว่าจะเอาจั่งใดดีเพราะว่าเอ่อด้วยหน้าไพ่โดยรวมคนโสดราศีมีนเด้อเฮาโฟกัสเรื่องการงานเต็มที่เลย เอ่อ ราชินีไม้เท้าเอ่ออัศวินไม้เท้าเจ็ดเหรียญเฮาก็เอ่อเรื่องทำมาหากินนี่มาเป็นอันดับหนึ่งเอ่อเฮายังอยู่ในช่วงที่ว่าต้องเรื่องความรักนี่ขอบอกว่าช่วงนี้พักก่อนนะพี่น้องพักก่อนเอ่อเมื่อยมาดนว่าซั่นเนาะเมื่อยมาดนมันมีห้าเหรียญนำ Judgment นี่บ่งบอกว่าบางทีตัวเฮาเองเฮาอาจจะเพิ่งเลิกลากับคนเก่ามาแล้วตอนนี้นี่ ถือว่าสภาพจิตใจยังบ่พร้อมดอก ยังบ่พร้อมที่จะคบคนอื่นนะพี่น้องเอ่อมันยังมีความรู้สึกเก่าๆบางทีมันก็ติดค้างอยู่แล้วก็เอ่อ ขอดูไปก่อนเนาะเป็นเพื่อนกันไปก่อนคนที่เขามาที่คุยกันอยู่ณตอนนี้อาจจะเอ่อเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออาจจะเป็นคนที่เฮาติดต่อประสานงานกันเนาะพี่น้องมาโดยเรื่องงานก็เป็นไปได้เพราะว่ามีไพ่งานขึ้นมา เอ่อ Strength ตัวเฮาเองณตอนนี้ยังบ่คิดว่าเฮาจะฮักไผพี่น้องถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาสำหรับคนโสดเนี่ยโสดต่อไปอีก เพราะว่าตัวเฮาเองเฮาอาจจะยังบ่ได้โฟกัสหนึ่งล่ะสองเฮาบ่ได้ให้ความสนใจหลายสามตัวเฮาเองเฮาอาจจะรู้สึกว่าเฮาเลือกหลาย เลือกมากเออตั้งสเปกไว้สูงแล้วก็บ่ได้คิดว่าจะไปชอบผู้ใดง่ายๆประมาณนั้นเอ่อจิตใจค่อนข้างบ่แม่นคนสิมักไผง่ายๆว่าต่อไปบ่แม่นคนที่ว่าแบบว่าเอ่อจะมาอ่อนไหวกับเรื่องราวแบบนี้ง่ายๆบ่แม่นว่าผู้ใดเข้ามาเฮาก็อู้ยแบบอ่อนไหวแบบคิดหลายนำเขาบ่แม่นจั่งซั้นค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองเนาะมีความคิดของเจ้าของ เอ่อแล้วก็ที่สำคัญเนาะสี่เหรียญนี่ ยังยังรู้สึกว่าอยากอยู่ในสภาวะนี้ไปอีกยังหวงความโสดอยู่ยังรู้สึกว่าสภาวะนี้ปลอดภัยที่สุดอืม ปลอดภัยจากความเสียอกเสียใจเพราะว่าเรื่องราวเก่าๆบางทีมันยังอยู่เอ่อบางทีเฮายังรู้สึกว่า โอ๊ยแบบว่าเอ่อ เพิ่งเจ็บช้ำน้ำใจมาบ่ดนประมาณนั้นยังรู้สึก บางทีอาจจะรู้สึกว่าเรายังเคลียร์เรื่องราวเก่าๆบ่ทันแล้วบ่ทันจบอารมณ์ความรู้สึกของเรายังบ่พร้อมแล้วก็สิบเหรียญนี่บางทีเป้าหมายในเรื่องการงานเป้าหมายในเรื่องการเงินความมั่นคงทางการเงินความมั่นคงของครอบครัวของเราหรือบางทีเราเอ่อชาวราศีมีนบางคนอาจจะต้องได้รับผิดชอบครอบครัวนำเอ่อค่าใช้จ่ายครอบครัวเป็นคนดูแลครอบครัวเพราะฉะนั้นบางทีเอ่อเรื่องความรักความสัมพันธ์ณตอนนี้มันอาจจะยังบ่เหมาะกับตัวเราเองเนาะชาวราศีมีนอาจจะต้องไปโฟกัสเรื่องอื่นซะก่อนกับประมาณนี้บางคนอาจจะได้เดินทางนำเกี่ยวกับเรื่องงาน แต่ว่าคนที่เอ่อคนที่เขามานี่ก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนนั่นล่ะสามไม้เท้าบ่แม่นว่าเราจะบ่รับพิจารณาเรารับพิจารณาอยู่เพราะว่าความรู้สึกเราก็รู้สึกดีๆนะเรารู้สึกว่าเว้าก็ถือกันดีอยู่หั้นนะ บ่แม่นว่าบ่ได้ปฏิเสธเด้อบ่ได้ปฏิเสธ ก็เว้าถือกันดีอยู่ก็ดูกันไปก่อนเป็นเพื่อนกันไปก่อนเนาะอ่าสำหรับคนโสดก็ประมาณนี้ ต่อไปคนมีแฟนมีคนคบมีคนคุยเนาะจ้ะ คนมีแฟนมีคนคบมีคนคุยเนาะ ไผเฮาไผเขาอาจจะสลับกันเนาะจ้ะ ราชาดาบ สามดาบ ห้าไม้เท้า ราชินีดาบ สี่ดาบเอ้ามีแต่ไพ่ดาบแถแถวบน แถวล่างมึงดู ราชาเหรียญ Justice สองถ้วย เด็กถือถ้วย หนึ่งไม้เท้า เอาละ ชาวราศีมีนอาจจะคุยกับเมถุนตุลกุมเนาะหรืออาจจะจะเด่นที่ราศีตุลอาจจะมีพฤษภกันมาก่อนเขามานำอ่าแล้วก็ต้องใส่คำว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆที่ความสัมพันธ์เพิ่งจะเริ่มต้นบ่ดนมีทั้งหนึ่งไม้เท้ามีทั้งเด็กถือถ้วยมีทั้งสองถ้วยเนาะ เอ่ออย่างหน่อยๆก็ในความรู้สึกของคนแถวแถวล่างนะพี่น้องความรู้สึกของคนแถวล่างความรู้สึกยังอยู่ที่จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นคือเริ่มคบเริ่มคุย แล้วก็เอ่อมีความพออกพอใจในกันและกันแหละเอ่อถามว่ารักไหมก็ก็คือจังพึ่งเริ่มรักเริ่มคบนั่นล่ะพี่น้องความรู้สึกความเอ่อผูกพันความอีหยังจะจะอยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณคล้ายๆกับว่าพึ่งเริ่มต้นบ่ดนเอ่อณตอนนี้โตเอ่อโตเพิ่นเอง เพิ่นก็กำลังพิจารณาอยู่หรอกว่าว่าโอเคว่าลองคบเบิ่งว่ามันจะเป็นไปจั่งใดจะลงโตบ่จะเข้ากันได้บ่ จะมีความเอ่อ เขาเรียกว่าหยังล่ะ ไปกันได้บ่นั่นล่ะ แต่ว่าเอ่อต้องต้องบอกว่าคนแถวล่างเนาะ อันนี้พอได้เว้าแถวแถวล่างแล้วก็เลยเว้าต่อเลยเด้อพี่น้อง แถวล่างนี่เพิ่นมองว่าเพิ่นค่อนข้างที่จะพิจารณาละเอียดเด้อพี่น้อง Justice นี่ต้องใช้คำว่าละเอียดแล้วก็ละเอียดยิบนำเอ่อถามว่าจู้จี้จุกจิกบ่จู้จี้จุกจิก และบางทีเพิ่นก็อาจจะคิดว่าเพิ่น เพิ่นค่อนข้างที่จะถ้าคบแล้วก็จะคบก็เอาจริงเอาจังนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าต้องต้องมีความพอเหมาะพอดีกันนะ มันต้องลงตัวมองว่าความสัมพันธ์อายุอาจจะต่างกันพอสมควรเด้อพี่น้อง มีไพ่ราชา มีไพ่ราชินี แล้วก็มีไพ่เด็กเนาะ อายุอาจจะต่างกัน เพราะฉะนั้นมันต้องมีการพิจารณาค่อนข้างคักแน่จักหน่อย เพิ่นก็พิจารณากำลังอยู่กำลังตัดสินใจ ถามว่าแถวล่างชัวร์หรือยัง มองว่ายังบ่ชัวร์เด้อจ้ะ แต่ชอบไหมนะชอบ อ่า โอเคละก็เริ่มคบแล้วก็ยินดีที่จะดูกันไปเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนาไป <coughs> ขอโทษจ้ะ เอ่อ แถวบนที่นี่ แถวบน แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แถวบนรู้สึกว่าเอ่อไพ่ราชาดาบ ราชินีดาบขึ้นมา แถวบนนี่ซีเรียสเลยกับความสัมพันธ์พี่น้อง คบนี่คบแบบจริงจังเลย จริงจังและคล้ายๆกับว่าเอ่อมันจะมีปัญหาแน่อยู่ตรงที่ว่าเอ่อไพ่ราชาดาบ ราชินีดาบนี่มีแนวโน้มว่าเพิ่นเพิ่นอยากเป็นคนสั่ง อยากเป็นคนสั่ง อยากเป็นคนควบคุม เพราะว่าเพิ่นซีเรียสในความสัมพันธ์นี้หลาย แล้วก็เอ่อบางสิ่งบางจะจะบ่ค่อยบ่ค่อยอะลุ่มอล่วยนะนะ เพราะว่าเป็นคนชัดเจนไง เป็นคนชัดเจน คิดจั่งใดเว้าจั่งซั้น แล้วก็เอาจริงเอาจัง แล้วที่นี่มันก็มีปัญหา เอ่อ บ่แปลกใจเลยเพราะว่าหา หาว่ามีหาไม้เท้าเข้ามา เอ่อ ความคิด ความคิดความขัดแย้งกันก็จะมีอยู่พี่น้อง ความคิดความขัดแย้งกัน เอ่อ สำหรับบางคนอาจจะอายุอาจจะบ่ได้ต่างเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าด้วยความต้องต้องใช้คำว่านิสัยใจคอค่อนข้างที่จะ เอ่อ บ่ยอมกัน คือมันมันแตกต่างกันนะนะพี่น้อง เอ่อ เวลาพูดเวลาคุย เอ่อ ถ้าสมมุติว่าอายุบ่ต่างกัน ก็ก็นิสัยจะใกล้เคียงกันตรงที่ว่าชอบสั่งชอบควบคุม เพราะฉะนั้นเวลาพูดเวลาคุยกันนี่มันจะบ่เข้ากัน มันจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอยู่ตลอด พี่น้อง เรื่องทะเลาะเบาะแว้งอยู่ตลอด สามดาบขึ้นมาก็ทะเลาะเบาะแว้งบ่อย ขัดใจขัดคอกัน คำเว้าคำจาบ่ระมัดระวัง ก็ก็บ่แปลกใจ เพราะว่าไพ่ทั้งไพ่ราชาดาบราชินีดาบนี่เป็นคนคือจั่งใดเว้าจั่งซั้นน่ะนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นบางทีคนฟังอาจจะบ่ บ่ค่อยโอเคปานใดประมาณนั้นก็เลยเฮ็ดให้ มีปัญหา แต่สำหรับคนที่อายุต่างกัน เอ่อ หาไม้เท้านี่ก็บอกว่าบางที่ทัศนคติหรือมุมมองต่อเรื่องราวต่างๆ มันก็ต่างกันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยทะเลาะกันบ่อย โดยรู้ โดยรวมแล้วความสัมพันธ์ของทั้งสองคน เอ่อ ไม่ว่าจะมีความแตกต่างอะไรหรือไม่ก็ตามแต่บ่งบอกว่า เอ่อ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งบ่อย เอ่อ สาเหตุก็ด้วยทัศนคติที่บ่ค่อยตรงกัน เอ่อ เวลาเว้าเวลาหยังคิดเห็นบ่ค่อยตรงกัน อาจจะด้วยเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มคบกันบ่นานก็เป็นไปได้พี่น้อง มันยังบ่ทันได้รู้ใจกันน่ะนะ บ่ทันได้รู้ใจ บ่ทันได้รู้นิสัยกันคักๆ ยังต้องคิดว่ายังต้องเรียนรู้กันไปอีกอยู่หั้นนะ แล้วก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเว้าแบบบ่ค่อยคิดปานใดอะนะ คิดจั่งใดเว้าจั่งซั้น แล้วก็ มองว่าอารมณ์ความรู้สึก เอ่อ คนแถวล่าง อยากพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่าเนาะ แต่ว่าแถวบนณตอนนี้ขอบอกว่ายังอยู่นิ่งๆนะ ยังบ่ต้องการไปไกลกว่านี้ คนแถวบนยังไม่ต้องการไปไกลกว่านี้เด้อจ้ะเด้อ เพิ่นกำลังคิดกำลังพักอยู่ อารมณ์ความรู้สึกนี่ เอ่อ ไม่ได้ดั่งใจเลย ไม่ได้ดั่งใจ เพิ่นรู้สึกว่า เอ่อ มันมีปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ขอคิดดูก่อน ขอพิจารณาดูก่อนว่าจะไปต่อไหม แต่ว่า เอ่อ แถวล่างนี่ก็คิดคือกัน คิดคือกัน พิจารณาคือกัน แต่ว่าเป็นไปในแนวโน้มที่ว่า เอ่อ จะลองพยายามปรับ พยายามหยังก่อน เพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกนี่ เอ่อ รู้สึกว่าอารมณ์อ่อนไหวมากกว่านะพี่น้อง แนวโน้ม แนวโน้มความสัมพันธ์แฮงแมน กะ ก็คือสิอยู่จั่งซี้ไปอีกพักหนึ่งล่ะ เร็วๆนี้พี่น้อง อยู่จั่งซี้ไปซะก่อน เอ่อ ก็อึดอัดกันแหน่อยู่ แต่ว่าเราก็ต้องอดทนเนาะ ก็ต้องอดทนแล้วก็ต้องรอคอย เพราะว่า เอ่อ มันยังบ่ไปไกลกว่านี้ เพราะอย่างที่บอกว่าแถวบนเพิ่นจะยังบ่ไป เพิ่นยังขอดูขอ เอ่อ พิจารณาเบิ่งซะก่อน ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆจะเฮ็ดให้เกิดปัญหาเด้อพี่น้อง The Tower บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดน่ะนะ เรื่องเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เอ่อ ระวัง เอ่อ การทะเลาะเบาะแว้งที่ค่อนข้างจริงจัง ไอ้ทะเลาะเบาะแว้งจริงจังนี่ เอ่อ ผลสรุปออกมานี่ก็บ่มีผู้ใดบอกได้เด้อว่าจะเป็นจั่งใด อัศวินถ้วย อัศวินถ้วย ราชินีไม้เท้า ห้าดาบ โอ้ ระมัดระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง มีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งอีหลี <laughs> แต่ว่าก็คือว่าล่ะ ทะเลาะเบาะแว้งแล้วขึ้นกับว่าเราจะจัดการจั่งใดเนาะ อัศวินถ้วยนี่ เอ่อ ขึ้นมาอัศวินถ้วยราชินีไม้เท้ามองว่าถึงขั้นเลิกบ่ เอ่อ ทะเลาะเบาะแว้งถึงขั้นเลิกบ่ ด้วยหน้าไพ่มองว่าอาจจะบ่เลิก อาจจะบ่เลิก เอ่อ เพราะว่า ด้วยความที่อัศวินถ้วยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็อาจสิรู้สึกว่าโอ้ ก็ ก็มักอยู่จั่งซั้นนะพี่น้อง อาจจะเป็นแถวล่างก็ได้เพราะแถวล่างมีสองถ้วยมีเด็กถือถ้วยเนาะแล้วก็ขยับมาเป็นอัศวินถ้วยอยากไปต่ออยู่หั่นนะอาจจะคิดว่าเอ้าอดทนเอาประมาณนั้นป่าอยากไปต่ออยู่ละราชินีไม้เท้าเองถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักความสัมพันธ์หรือบางที่บ่ได้โฟกัสมากแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคิดว่ารักแล้วแล้วก็คบแล้วก็พยายามเต็มที่นั่นล่ะที่จะให้มันไปรอดประมาณนั้น ก็บ่ได้บ่ได้มีปัญหาหยังเพียงแต่ว่าบางที่เพิ่นก็บ่ค่อยบ่ค่อยได้ให้เวลาหรือบ่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับความรักปานใดแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอ่ออีกฝ่ายหนึ่งเพิ่นบ่ยอมไปไสเนาะเอ่อเพิ่นยังพยายามว่าอยากให้ไปต่อได้เพราะฉะนั้นเอ่ออาจจะเฮ็ดให้สถานการณ์มันผ่อนหนักเป็นเบากับก็เป็นไปได้คือกันสมมุติว่าเวลาทะเลาะกันต่างคนต่างแฮงเนาะพี่น้อง ห้าดาบนี่เป็นเรื่องของคำเว้าคำจาเด้อจ้ะสามดาบห้าดาบ ใส่คำเว้าคำจาที่แบบว่าบ่บ่รักษาน้ำใจกันเลยแล้วก็ทะเลาะกันก็ตั้งใจสิเอาชนะอะนะ ถ้าบ่มีแพ้ถ้าบ่รู้ผลแพ้ชนะก็บ่เซาเว้าอะนะพี่น้องก็ก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเนาะถ้าโตชาวราศีมีนถ้าโตเฮาเองเฮาต้องการให้ความสัมพันธ์มันยังไปต่อได้เฮาก็เซาซะเซาหมายถึงเซาทะเลาะ <laughs> บ่แม่นเซาคบ เซาทะเลาะคล้ายๆกับว่ายอมซะหั้นนะถ้าเกิดสมมุติว่ามีปากมีเสียงกันก็ยอมซะเออแต่ว่าอย่ายอมแบบว่าเอออยากชนะหลายก็ชนะโลดบ่แม่นยอมจั่งซี้เด้อพี่น้องอันนี้บ่ได้อันนี้แฮ่งไปกันใหญ่ก็ยอมแบบมีชั้นเชิงแหน่ประมาณนั้นให้เขารู้สึกว่าอ้าวโอเคเขาชนะซะประมาณนั้นเออเพราะว่าเราไปบอกให้เขายอมแพ้เราบ่ได้เดะเออเพราะฉะนั้นก็บอกเจ้าของซะถ้าสมมุติว่าเรายังอยากไปต่อเนาะเออประมาณนี้ล่ะเดี๋ยวขอมาดูคำแนะนำ ระมัดระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้งล่ะพี่น้องเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะคำพูดคำจาแล้วก็ความเอ่อความอีโก้จัดนั่นล่ะเอ่ออีโก้จัดว่าฉันก็เจ๋งเอ่ออีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ว่าเขาเจ๋งเอ่อคือกันกับถ้าสมมุติว่าเป็นไพ่ราชาดาบไพ่กับไพ่ เอ่อราชาเหรียญเนาะพี่น้องต่างฝ่ายต่างดื้อรั้นต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองมีเหตุผลต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองถูกต้องเพราะฉะนั้นเวลาทะเลาะกันมันยากที่จะมีผู้ใดยอมแพ้ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนก็ขึ้นอยู่กับใจเจ้าของเนาะว่าจะยอมได้บ่ จะยอมที่จะ ลดอีโก้ของเจ้าของลดทิฐิ มาดูคำแนะนำเด้อจ้ะ The Lovers คำแนะนำสำหรับชาวราศีมีน Judgment สิบถ้วย หกดาบ หกไม้เท้า เอาละ ถ้า ต้องมาดูกัน The Lovers นี่ก็คือเอ่อจังใดชาวราศีมีนหลีกหลีกเลี่ยงบ่ได้เด้อเร็วๆนี้ก็ต้องได้ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง The Lovers กับ Judgment นี่ต้องได้ตัดสินใจอยู่แล้วไพ่สองใบนี้เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจเกี่ยวข้องกับการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะให้มันปัญหามันจบเพื่อที่จะเคลียร์ปัญหาเอ่อจัดการให้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี่ให้มันหมดไปอะนะแล้วก็ทางนี้และทางนั้นเนาะบางที่เฮาก็ ต้อง ต้องได้ได้ ได้ใช้เหตุผลมาเว้านำเพราะว่า The Lovers นี่บางทีเฮามีแนวโน้มว่าเฮาจะตัดสินใจยากคือกันเพราะมันมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างเนาะพี่น้องยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าเฮากำลังตัดสินใจว่าเฮาจะไปต่อหรือบ่ ถามความรู้สึกเจ้าของเจ้าของก็ว่าฮักเนาะ เจ้าของก็ว่าฮักแต่ว่าที่นี่พอพอมาดูว่าเอ่อเฮาจะเฮาทะเลาะกันด้วยเรื่องหยังแล้วเฮาจะแก้ไขเรื่องนี้ได้บ่เอ่อเฮาจะคิดว่าถ้าสมมุติว่าเอ้าอย่างที่บอกว่าเอ้าเฮาเฮาก็ยอมเวลาทะเลาะกันเฮาเฮายอมให้เขาชนะว่าซั่น ถ้าดูตามเหตุผลแล้วถ้าบ่เอาอารมณ์ความรู้สึกดูตามเหตุผลแล้วเฮาสิยอมได้ทุกเทื่อหรือบ่การทะเลาะเบาะแว้งนี้มันจะจบลงได้ไหมจะเลิกทะเลาะได้บ่อันนี้มันต้องมีการโดยใช้เหตุผลนำเนาะพี่น้องต้องพิจารณาดีๆแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นเนาะ judgment ขึ้นมามันก็ มันก็มีโอกาสที่ปัญหามันจะได้รับการแก้ไขแหละพี่น้องตัวเฮาเองปัญหาที่เฮาเผชิญอยู่มันมีโอกาสที่จะจบเร็วๆนี่แหละเพียงแต่ว่าเอ่อมันจะจบเร็วหรือบ่ด้วยหน้าไพ่ หกดาบหกไม้เท้า มันจบไม่เร็วพี่น้องคำตอบนี่เฮาจะได้อยู่แต่ว่าเอ่อมันจะจบบ่เร็วดอกมันต้องได้ใช้เวลาได้ใช้เวลาแต่ว่าเอ่อ ถามว่าอารมณ์ความรู้สึกเฮาจะเป็นจั่งใดมองว่าก็ผ่อนคลายพอสมควรผ่อนคลายพอสมควรเฮาควรสิแบบ จะว่าไปแล้วผ่อนคลายมันก็มันก็แม่นอยู่เนาะเออด้วยด้วยไพ่เพียงแต่ว่ามันมันบ่เร็วตัวเฮาเอง ขึ้นกับว่าเฮาอยากเฮาอยากไปต่อหรือบ่มองว่าสิบถ้วยนี่เฮาอยากไปต่อหรือบ่สิบถ้วยเป็นไพ่ของเอ่อความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปจนถึงที่สุด เฮาต้องประเมินเบิ่งดีๆว่า อันนี้ต้องถามเจ้าของเนาะเป็นคำแนะนำของเฮาเฮาต้องถามเจ้าของว่าเฮาอยากไปต่อจนฮอด ฮอดที่สุดหรือบ่จนแต่งการแต่งงานประมาณนั้นอันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่จะมาประกอบการตัดสินใจของเฮาเพียงแต่ว่าเอ่อด้วยหน้าไพ่คำตอบมันจะบ่มาเร็ว มันจะต้องอาศัยให้เวลาผ่านไปซะก่อนต่างฝ่ายต่างอารมณ์เย็นแล้วอาจจะได้มาพูดมาคุยกันอีกรอบนึง แล้วก็เอ่อด้วยหน้าไพ่มองว่า มาพูดมาคุยกันอีกน่าจะ มีข้อตกลงที่ดีเอ่อจบไปด้วยดีคำว่าจบไปด้วยดีคือเฮาอาจจะได้คบกันต่อโดยที่ว่าเอ่อปรับความเข้าใจคุยกันแล้วว่าอ่าโอเคเฮาจะเป็นจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้ต่อไปเออแล้วก็ เริ่มต้นกัน ใหม่คบกันแบบอ่าโอเคตามปกติประมาณนั้นความสัมพันธ์เป็นไปได้เรื่อยๆประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นไปได้คือกันแต่ว่าเอ่อถึงแม้ว่าเอ่อจะจบกันอีหลีประมาณนี้แบบจบความสัมพันธ์ว่าซั่นก็จะก็จะจบไปด้วยดีเอ่อความการทะเลาะเบาะแว้งอย่างใหญ่หลวงก็จะบ่มีดอกถ้าสมมุติว่าเฮาเฮาตัดสินใจดีๆแล้วก็เอ่ออย่าไป มองว่าอย่าไปเร่งอะนะพี่น้องอืมมองว่าไพ่หกดาบหกไม้เท้าขึ้นมาอย่าเร่งเด้อบ่ว่าเฮาจะเป็นฝ่ายใดก็ตามแต่เอ่อพยายามแบบว่าใจเย็นๆน่ะนะใจเย็นๆค่อยคิดค่อยค่อยพิจารณาไป สองเหรียญถ้าความสัมพันธ์จะไปต่อได้พี่น้องความสัมพันธ์จะไปต่อได้มันต้องได้ซอยกันสองคนเด้อสองคนต้องปรับเข้าหากัน อย่างที่บอกว่าถ้าเฮาปรับผู้เดียวบ่ได้เด้ ต้องได้พูดได้คุยกันเด้อจ้ะเด้อเคลียร์กันสาสางกันต้องซอยกันปรับปรับนิสัยใจคอปรับการเว้าการจาปรับ เอ่อปรับซอยกันว่าเถาะไปเพราะว่าอย่างที่บอกเหมือนเหมือนที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะว่าถ้าสมมุติว่าเที่ยวนี้เฮาว่าเออโอเคทะเลาะกันเอาเฮาบ่อยากเลิกเนาะเฮาก็เอาโอเคยอมว่าให้เจ้าชนะประมาณนั้นเฮาสิยอมได้ซุเทื่อบ่ถ้าสมมุติว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาบ่ปรับนำ หรืออีกฝ่ายหนึ่งเขาปรับแต่โตเฮาบ่ปรับมันก็คือเก่าเออเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าอยากให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้สองคนต้องซอยกันต้องปรับคือกันเนาะ มองว่ายังต้องใช้เวลาอีกโดนเติบพี่น้องแปดเหรียญขึ้นมาต้องใช้เวลาอีกโดนเติบเอ่อบางที่เราต้องได้ใช้ความอดทนเอ่อกับ ปัญหาซ้ำๆเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นซ้ำๆถ้าเราอดทนได้ความสัมพันธ์มันก็ไปต่อได้ ขึ้นอยู่กับตัวเราขึ้นอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกของเราว่าเอ่อเราต้องการให้ความสัมพันธ์ไปต่อไหมถ้าเราต้องการไปต่อเราต้องได้อดทนเติบหนึ่งอยู่เด้อจ้ะแล้วความสัมพันธ์มันจะค่อยๆพัฒนาไปเองของมันโดยที่ว่าถามว่าเร็วบ่บ่เร็ว ช้า แปดเหรียญนี่ช้าเลยไพ่ธาตุดินเพียงแต่ว่ากะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับใจเฮาเนาะพี่น้องว่าเฮาจะอดทนพอบ่ความรักของเรามากพอไหมความอดทนเราเพียงพอไหมกับการที่จะอดทนนี่แล้วก็ต้องขึ้นกับว่าสองคนจะได้ซอยกันเอ่อ ปรับซอยกันปรับเข้าหากันหรือบ่ประมาณนั้น ก็สรุปแล้วภายในสัปดาห์นี้มองว่าสถานการณ์ยังทรงๆลักษณะนี้เนาะจ้ะเพียงแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คืออารมณ์ความรู้สึกของเฮานั่นล่ะระมัดระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไว้ก็แล้วกันเอาละเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเด้อจะเด้อสัปดาห์หน้าค่อยมาเช็คดวงกันใหม่มื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า